ครับปู่
เออว่าแต่อีพ่อประทานโชคลาภให้ค่าน้ำมูกน้ำมันยืมหน่อย เออตอนไปพ่อก็ให้แล้วแต่ตอนจะกลับนะพ่อจะไปกลับ
บุญเรามีได้พบกันผ้าป่า บุญนำพาให้พบกันชา
คนนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณทิพวรรณนะคะทิพวรรณหางาที่เพิ่นเดินทางมาจากต่างประเทศเนาะค่ะมื้อนี้เพิ่นผู้เพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะคงจำได้เนาะค่ะ
ครับผม ครับผม ครับ
รางวัลที่หนึ่งค่ะเพิ่นถวายคนละครึ่งกับปู่เลย
โอ้ สาธุ สาธุเห็น
<laughs> ค่ะ
ครับผม
ค่ะงวดนี้ก็สิได้คือเก่าว่าซั่นละวะ
<laughs>
<laughs> มาขอค่ะมาขอพรว่าซั่นละว่ามาขอพรมามีโอกาสนะคะเพิ่งจะยิ้มเพิ่งจะไปรับมานะคะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นก็เคยโชคดีเนาะค่ะทายตัวใดก็ค่ะถูกรางวัลที่หนึ่งงวดก่อน
สามสามเจ็ดสอง
เออสามเจ็ดสองนะคะงวดมันออกสามเจ็ดสองเนาะค่ะถูกสิบสองล้าน
สามเจ็ดสอง อ่าแต่สะออนนะครับเนาะ
<laughs> ค่ะ เออเพิ่นก็ได้ลั่นวาจาเพิ่นเว้ากับปู่เนาะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ล่ะค่ะความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะความเชื่อส่วนบุคคลเพิ่นก็เว้านั่นล่ะค่ะเออปู่ให้ได้เด้อคันได้ลูกก็สิได้ร่วมทำบุญนำแบ่งกันคนละครึ่งว่าซั่นเพิ่นก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเพิ่นก็ได้โอนมาร่วมบุญนำแม่ครูเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะก็ถือว่าบุญหลายสายยาวเนาะค่ะมื้อนี้มาด้วยตัวจริงเนาะ
ครับ
<laughs> ตัวสดๆเลย
อ่า
<laughs> ค่ะมื้อนี้ก็มาถวายพวงมาลัยนะคะพร้อมปัจจุปัจจัยคือเก่าเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะถือว่าบุญหลายสายยาวเนาะค่ะก็รอติดตามฟังเบิ่งปู่สิว่าจั่งใดเนาะค่ะอ่าอันนี้ก็รายชื่อที่ผ่านมาจากเสี่ยเอกพารวยนะคะนางสาวชนิตาสิริทุนหรือว่าตุ๊กตานะคะเพิ่นแก้บนเนาะค่ะถวายอาหารนะคะพร้อมกับเครื่องดื่มทำตามสัญญาว่าซั่นว่าเพิ่นก็ให้ทิปเนาะค่ะมีทิปมานำแล้วก็ให้แม่ครูนำค่ะมีเอกมีวานนาคน้อยขาเฮียนเนาะค่ะคนละสองร้อยบาทเดี๋ยวแม่ครูแลกเงินกันเนาะค่ะมีขาเหียนมีนาคน้อยเนาะเอาให้น้องยุกิคนละสอง <laughs> แล้วก็เอกกับวันคนละสองค่ะ
ค่ะ
ค่ะแม่ครูสองอันนี้นะโอ้มันเกินบ่
เกิน
<laughs> มีเกินพร้อม <laughs> แถมพร้อมที่นาคน้อยค่ะค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวแม่ครูก็สิเอารายชื่อขึ้นให้ปู่เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะอันนี้มีอันนี้เนาะอันนี้นางวรรณรัตน์นะคะภูแม่น้ำร่วมบุญกับองค์ปู่เนาะค่ะและก็ให้แม่ครูนำนาคน้อยหนึ่งร้อยแล้วก็น้องยูกิหนึ่งร้อยค่ะยูกิกับขาเหียนคนเดียวกันเด้อค่ะ <laughs> คนละร้อย
ครับ
ฝากมาทางช่องแตงโมนะคะ
อ่
ค่ะ อันนี้ก็
ดูสิ
ผ่านมาทางช่อง เสี่ยเอกพาบ่แม่นอันยิ้มพารวย
<laughs> ลงชื่อ
ลงเลย
ค่ะของยิ้มนะคะ นางนิพาศรีโดวันนะคะ
ครับผม
ค่ะให้แม่ครูนำนะคะสองร้อยแล้วก็ยิ้มสองร้อยพร้อมกับถวายองค์ปู่นะคะสาธุค่ะขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
สาธุสาธุครับขอบพระคุณครับ
ลายสีเหลืองใส่กันเลยโบ๊ะ แม่นบ่อืม อันนี้ก็ เดี๋ยวก็ให้ สิเอาขึ้นให้ปู่เด้อค่ะเด้อ
ครับ
ค่ะ หลายผู้หลายคนร่วมบุญมาค่ะแม่ครูขออนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะไปนำกัน ค่ะสำหรับ มื้อวันที่สิบสี่นะคะสิบสี่สิงหา สองห้าหกหกก็สิมารำถวายนะคะเพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานนางรำเก้าพระนางคือเก่าค่ะผู้ใดอยากมาร่วมบุญนำก็ได้เนาะค่ะมารำถวายหรือว่าเฮ็ดโรงทานก็ได้เนาะค่ะสิบเก้าบ่
โอ้แตงโม
ครับ
<laughs> นั่นเห็นบ่
โอ้ยค่าน้ำมันยิ้มกับแตงโมไปครับ
โอ้ เห็นบ่
ให้สิบเก้าค่ะ
ได้แล้วออกแล้วเออ
อันใด ลูกพัน
เออ
เออ
บางนึงหั่นละอาหารพ่อกระเทือนเออปู่
<laughs> ปู่ว่าเดี๋ยวจะให้ค่าแตงโม
ปู่บอกว่าให้ให้แตงโมนะคะได้ยินเนาะอันคุณทิพวรรณไปไปฮับคุณทิพวรรณเนาะค่ะปู่
เห็นแล้วเห็นชมให้
ครับ
ว่าไปแตงโมพ่อสิให้ค่าน้ำมันสิบเก้าบาทออกแล้วค่ะ สิบเก้าบาทพอดีออกออกค่าโค้งเลยแม่นบ่
<laughs> เต็มเต็ม ครับผม
แม่นค่ะ
นี่ล่ะโอ้แม่นแม่นแม่นจอๆเนาะนี่ล่ะก็แล้วแต่ไผเอาทันเนาะค่ะแล้วแต่สู้เพราะว่าแม่ครูก็เพิ่งจะสิได้อัดคลิปเนาะค่ะเพราะว่าไปรับคุณ
ครับ
แม่เพิ่นมาเนาะค่ะเพิ่นก็คุยกับปู่เรียบร้อยนะคะเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะค่ะก็เลยบ่สามารถจะออกคลิปได้
ครับผม ครับ ครับ
ค่ะก็บ่เป็นหยังเพิ่นก็นั่งฟังนำกันนำล่ะ
ครับ
ค่ะผู้เพิ่นก็ให้คือเก่าเนาะค่ะได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานนำกันร่วมบุญไปนำกันกับแม่ครูนะคะค่ะสำหรับวันที่ห้า สิบห้าบอกบุญไว้นะคะแห่ต้นผ้าป่านะคะที่วัดป่าบ้านมืดเด้อค่ะเด้อร่วมสร้างแดนนรกเนาะค่ะใกล้จะเสร็จคุ้มที่เก้ากำลังจะเฮ็ดนะคะคุ้มที่เก้าได้แปด ได้แปดคุ้มแล้วคุ้มที่เก้าอีกนะคะ ค่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆสร้างไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ สะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆเอาบัดนี้ก็สิฟังเสียงปู่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
อืม
เอออ่ะอ่ะแกงขันมานิมนต์ปู่ตาและปู่คือพระค้าปู่พุ่มปู่บุคุมเจ้าคือเจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าช่องสักการะกราบไหว้เทพไทยคือว่าทุกพระองค์ เออวันนี้ไม่ใช่วันถึงวันนี้ไม่ใช่วันพระแต่เป็นวันอยากถูกหวยจังเลยอีพ่ออืมวันนี้เป็นวันที่สิบข้อรอใช่ไหมบักเชื่อเออ
ครับปู่
อืมสิบข้อรอบ่มือยังมาแก่มเลยสิบข้อรอลืม
สิบกว่าหลอดได้ติปู
สิบคน
ข้อรอคือยังว่าลืม
ครับปู
มันคือเปิดกันง่ายคือลืมคอรอเออ
อืมขอ
ลืม อืม
<laughs>
คอรอข้อกับบ่มือ เออ วันนี้วันที่สิบสิงหาคมสองห้าหกหกลูกร้านได้มาร่วมบุญหลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรียงน้ำพร้อมกับนางทิพวรรณหะงะอืมวันนี้เปิดโฉมเลยอีพอโอ้ยลูกสาวพอมาพูดจบผู้ห้ามไปยังมาเยี่ยม
ครับปู่
ว่ามันธรรมดาหรืออืมได้มากกราบคอแบบนั้นลูกเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่าบุญร้ายขายกวางบุญร้ายขายเงาอีนางทิพวรรณได้มากราบพ่อมาจากต่างประเทศคือเครื่องผงได้เยี่ยม
ครับปู่
เออคือนกหอมาผุนนะ
<laughs>
ไปยังว่ามาคักมันเนี่ยคือยังว่า
ขี่นกหอติปู่
อืมคือมาจะทั้งฝ่าผุนนะร่มมาน่ะนะ
ครับ
เอออีหยังมาเก่งค่ะเก่งเนี่ยน้องเยี่ยมบรรทุกคนได้จังว่าหลายคน
ครับ
พอไปนั่งนับดูดิพอไปนั่งดูดิไปชองบงดูนะ
ค่ะ
ป้าที่เขาเขาบรรจุคนได้ตั้งเก้าร้อยเจ็ดสิบพูนะ
บรรจุคนได้เก้าร้อยเจ็ดสิบ
เออบรรจุคนได้เก้าร้อยเจ็ดสิบขามาเด้อขามาเด้อบ่มาขากลับหรือขามานะ
ครับปู่
เออพ่อก็เอออีนั่นคือพ่อวันอ่ะคือขาอีพ่อขอให้เดินทางปลอดภัยว่าท่านว่าเอออีพ่อก็ขึ้นเครื่องนั่นคือเดียว
<laughs>
เออใครกูเขาบ่ถึงพอยืม
ครับ
เขาบ่ยืมแหวนพอยังมือครบ มือครบเคียบเบี้ยวเลยยืมนั่งนั่งคือเก่ากับยังมาอืมเออพ่อก็ไปนับเมืองป่าคือเขาคือเครื่องเครื่องยืม
ครับปู่
บรรจุคนได้จังว่าเก้าร้อยเจ็ดสิบคุณได้ยืมไม่ใช่ธรรมดาเนาะเก้าร้อยเจ็ดสิบเต็มร่ำเลยยืมเต็มร่ำเลย
ครับ เตรียมลำเลยบ่ปู่
อืมเก้าร้อยเจ็ดสิบมาเต็มร่ำนะว่ะอืมโอ้ได้มากราบพ่อบ่าเอออยากมาถึงหอปูอยากอีพ่อเอ้ยอยากมาใจกระขาดอยากมาตั้งนานว่าสั่นเออเฮ็ดบุญมาตลอดอืมเออนั่งหลักทำบุญมาตลอดเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
เออได้คุบนำโบได้กอชาราสร้างบุญสร้างกุศลได้โชคใหญ่อืมถือว่าเป็นผู้มือบุญผู้หนึ่งแล้วลูกเด้อได้แบ่งกับพอคนละครึ่งดีได้เยี่ยมแต่ว่าครึ่งพอบ่ออกไหมลูก
ครับปู่ ครับ <laughs>
พ่อผัดเอาเต็มเต็มนะเอื้อม
ครับ
เมื่อระลูกหลาน เออบ่บอกว่าได้หรือพออธิษฐานในจิตกระตามผู้ขาเฮ็ดตามสัญญาว่าสันเอื้อม
ครับ
เออนี่แหละความบริสุทธิ์อืมความจิตใจคนอยากคืออยากสร้างเนาะได้บุญเต็มเต็มหรืออืมบ่ได้คิดหน้าคิดหลังเลยแต่ขึ้นใจด่วนจีเลยอืมปิวว่อนมาหาพอเรื่อยๆเออปัดกูปัดใจพ่อกะได้ผ้าขังเฮ้ยมัวแบบสำเร็จคือคืนได้คืนได้ยังอืมเพราะมีคนแบบนี้หลายผู้หลายคนลูกหลานพอมือจะคนใจบุญเริ่ม
ครับปู่ ครับปู่
เออมือหน่อยคือต่างหน่อยแล้วลูกเด้อบ่ไม่บ่บ่มือเปิดร้านบ่เปิดคือน้ำเพิ่นทำได้ลูก
ค่ะ
มือหน่อยมือหลายคือใจเหมือนลูกเด้อเกิดจากจิตเกิดจากใจคนจะทำบุญไม่ได้บีบบังคับใคร แล้วกับพ่อกับบ่ได้เรือไรผู้ใดนะลูกนะเออให้เกิดจากจิตเกิดจากใจของเรามันจะเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ เพื่อภพภูมิภายหน้าและปัจจุบันชาติที่เรายังยืนอยู่ตรงนี้ที่เรายังมีลมหายใจ ได้ขออ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเรียนพอช่วยต่อลมหายใจผู้มาคนกับงาบงาบ เออใกล้จะเมื่อเดียวกับมือยืม
ครับปู่
เออยังดวงดียังมีบุญบารมีชื่อปู่ชีพะค้าพร้อมกับองค์ปู่ตา ได้ช่วยให้ลูกหลานมีลมหายใจได้ต่อสู้กับชีวิต ให้ลูกหลานได้สร้างบุญอีกต่อไปนะลูกนะ เออถือว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่เนาะลูกเนาะเออไม่เป็นไรมาวันนี้พ่อก็ให้ติ๊บให้ตับอีนางนึกทิพวันไปแล้ว เออหูจักว่าเริ่มพ่อให้ค่าเครื่องเท่าไหร่นั่นน่ะอืมนางทิพวันมือนี่ไร
บ่รู้ครับ
เรื่องบ่หูจักอีคือรถเรื่องมาเรื่องบ่รู้เรื่องอีหยังบ่เรื่อง บ่รู้เรื่องมันบ่เรื่อง
ครับปู่
บ่รู้พ่อสิบอกคันว่าคันรู้พ่อบ่บอกเรื่อง
สาธุสาธุครับปู่
เรื่องบ่รู้แม่นบ่เนี่ย
ครับ
บ่รู้เรื่องหยังมันบ่เรื่อง
ครับ
พ่อให้ค่าเครื่องนางทิพวรรณไปเลยวันนี้เก้า สิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ดบาทอืม
เก้าสิบเจ็ดบาท
เออให้เก้าสิบเจ็ดให้เก้าสิบเจ็ดบาทนะลูกนะค่าเครื่องบินอืม ค่าเครื่องบินได้ยืมตอนกลับได้
ครับปู่ ครับตอน
ตอนกลับได้
ครับปู่
ตอนนางทิพวรรณจะบินกลับเนาะ กลับประเทศพ่อให้เก้าสิบเจ็ดบาทจำไว้ให้ดีแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
ให้เก้าสิบเจ็ดบาทแต่ว่าขามาเก้าร้อยเจ็ดสิบคน ขามาดิ
ขามาเก้าร้อยเจ็ดสิบ
เออแต่ว่าขากลับเก้าร้อยสิบเจ็ดกันยังว่าบ่คือเก่าเด้อยืม
ครับปู่สาธุสาธุครับ
แต่ว่ามันคือคือเก่าเด้อยืมนี่นะมันบ่แน่นอนดอกเด้อ
ครับปู่
เออคันถือลมแล้วมันก็ไปงังไปทางอื่นเด้อยืมเอองั้นก็ตาม
ครับ
เอออย่าไปเชื่อมันถือมันเกินไปบางสิ่งบางอย่างอาจจะรู้นิดหน่อยนะเริ่มบ่รู้หลายหรอก
ครับปู่
เออ เออมันเหมือนใช้อย่างเงี้ยจะชั่ว เออบ่มันหลุยเหมือนกันเริ่ม
ครับ
หลุยได้รู้แต่บ่บ่หลุยหลาย
ครับปู่
มาเปิดแค่อย่างเงี้ยนะเริ่ม
ครับ
เริ่มก็ได้รับมันอยู่บ่แม่นบ่อืม
ครับปู่
อยากได้อีกบ่มึงเด้อ
แล้วแต่ปู่สิประทานโชคให้ครับ
ใครอยากได้อีกไปช่วงอีนั่นคือพระว่านพอจะคือหายอีกเด้อ
ครับก็สิคอยบริการแม่เราจนเรากลับบ้านพุ่นละแม่ปู่
อืม เออ เออแม่นบ่ได้เรื่อง โอ้ยขนาดตั้งใจเบ้าเด้ออย่ามันอย่ามันหยามพี่โชกกับของเนาะ
<laughs>
ผมก็จะ บริการ
ครับปู่
เออว่าแต่อีพ่อประทานโชคลาภให้ค่าน้ำมูกน้ำมันยืมหน่อยเออตอนไปพ่อก็ให้แล้วแต่ตอนจะกลับนะพ่อจะไปกลับไปส่งเพิ่นดูไว้ทางพ่อหายเรื่อยๆไว้ทางตอนคือไปเร็วๆบ่เริ่ม
แต่ตะปูครับ
อืมเอาใจไปเดี๋ยวจะยืมรับขันก็เรื่องยืมเด้อ
ครับปู่
อ้าวเอฟคือผ่านมาทางช่องยืมเออเอาหลายคู่หลายคนหลายคือเสียงเรื่องน้ำร่วมบุญมานาวท้อปียพรนางสุนิชาแล้วก็ฟ้าใสชีวิตอืม บุญน้ำอืมบุญน้ำ แล้วก็นางจุธาพรเออหลายคู่หลายคนหลายคือเสียงเรื่องน้ำนะลูกเนาะอ้าวขอให้ลูกรักมือโขกมือดับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพระหึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ อ่า อ่ารับขันนี้อันนี้ของนางนิพาศรีโดวันอืมรวมถวายองค์ปู่หนึ่งพันบาทพร้อมกับเออใหายเมื่อคู่น้ำใหายยืมน้ำว่าแข่งว่าอ้าว
ครับปู่
ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพระหึงๆแล้วก็รวยเจริญนะลูกนะอืม อืมมือจะได้รับคนดีได้ยืมพ่อพ่อยาคนยืม
ครับ
เออรอเรื่องนั้นบ่แล้วเรื่อง
ครับปู่
งั้นเบาดีจังหาบ่ยาคนไปเรื่อง
ครับปู่
น่ารักบ่ยืมพ่อนะ
น่ารักครับ
เออมามวนไปหนักคืออย่าง นางอ่อนอนงเคมือค่ะชมข้างบุญขอคารวะองค์ปู่เนาะลูกเนาะเออเดินทางหอดก็บ่เอื้องชมมังอ่อนบ่ตกเครื่องดอกเนาะ เออหอดปลอดภัยเลยว่าทางเรื่อง
ครับปู่
เอออื้อนั่งชมมังอ่อนพ่อกับชงค่าเครื่องบินไปมือว่าน สิบเจ็ดบาทนั่นเด้อ
สิบเจ็ดบาทบ่ปู่
อืม อืมก็ได้รู้ว่ามันบอกอืม อันนี้นางวรรณรัตน์ภูเมื่อน้ำร่วมบุญกับองค์ปู่เออไข่เมื่อคู่น้ำว่าแค่ไข่น้อง ลูกกีน้ำพบกับอื้อนางนางน้อยว่าค่ะอ่าให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้อายุวันนะถูกขับพระหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะอืม อันนี้ ผ่านมาทางช่องแตงหมูผารวยนางชำร้านนางปีกนุนนางอ่างคณะนางกินจนะพร้อมกับนางดวงป่านี้ ว่าจะจับจานอีนางแตงโมมาว่าดอกเขียนลูกกันอย่างว่าเขียนน่ะ เออเอาให้ลูกให้ร้านทุกผู้ทุกคนมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพระหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะอืม อ่า อันนี้เออนางปัทมาทองถือหรือนายกบเคาะคารวะองค์ปู่เออผ่านมาทางอีนั่งหนักน้อยพร้อมกับอีเมการเพชรกับอีพอทองมือว่าทางอีนั่งหนักน้อยว่าน่ะนะอืมพร้อมกับนางสิริมนต์ภาระเวทคารวะองค์ปู่ผมพอมาจะตีสองคุณนะว่าฉันนอนบ่รับคือหอดอีพอหลายชื่อหลายว่าฉันอีนั่งสิริมนต์มาเป็นไปหลายเถอะ อีพอตื่นขึ้นมาเดี๋ยวฟังเสียงอีพอแล้วก็คือหอด
บาง
เออให้จังไงคือปบเรื่องนี่ถึงพอคอยก็คอยก็คอยบ่คอยตายแค่นี้เนาะผู้ข้อตายมือแรกนี่แหละว่าฉัน
<laughs>
คู่พอน่ะลืม
ผู้ใดปู่
เออนั่นคือม่องว่าน่ะนะ
ครับ
อืมจะเฝ้าตายลูกจะเฝ้าตายพอถึงรอร่มหายใจได้ลูกมือแรกน่ะเด้อลูกเด้อเอาไปค่ะไปเออพ่อถึงได้รอดตายรอดจะเก้าเกตเก้าเกต <coughs> คันบ่บอกคักไปนี่ว่าได้เรื่อง
ครับปู่
ลูกหลานพ่อกับปึกเก้าสิบเกตคือกูว่าเก้าสิบเกตเอาเก้าแล้วก็เอาหนึ่งเอาเกตออกเก้าเกตมาตายเหมือนเรื่องปึกแต่ยังว่าหาได้คืออืมอ้าวให้ลูกให้ร้านมือโคกมือรับมือโคกมือมันอายุวันนะถูกขับพระใครพูดแล้วแต่เก่าเกตเก่าเกตเร็วเก่าเกตเร็ว
เรียบร้อยติปู่
เร็วเร็ว
ครับ
เออเรื่อง
ครับ
มันมึงเงินบ่ยืมก็ไม่เครื่องไหนเปล่าคือพวกคือเกิดไอ้เรื่องเออร่วงหนาร่วงหลังว่าเปิดเรียกหัวมาลูกพ่อก็ได้เออนางปัญจล้นท่าดีค่ะคงทางบุญพร้อมกับนางนึกกะย่ารวมบุญมากเนาะลูกเนาะ
ไทย
พร้อมกับนอโถเฟื่องฟ้า รวมบุญมาสิบเจ็ดบาทกับมือยืมบ่เป็นงั้น
สิบเจ็ดบาทก็มีติปู่
ขอให้ลูกหลานเยี่ยม
ครับ
ว่าหันโลกเก่าแกไปสิบเจ็ดไปอยู่แล้วเยี่ยมตายว่ากูกันกูเหมือนว่าทางบ้านเออเขาก็ว่าร่วมบุญสิบเจ็ดแล้วเยี่ยมมาพ่อก็ว่าตัวเออขอให้ลูกหลานได้หมดนี่เร็วๆนี้เขาแค่ว่าสิบเจ็ดหมดนี่เร็วๆว่าฉัน
ครับปู่
มันหนีแล้วนี้เยี่ยม
ครับปู่
เหมือนเร็วหรือเยี่ยมเอาจัดไป
สาธุสาธุปู่
กูกับมันแกกูร่องเหมือนวันนี้สิบเจ็ดไม่กูเติมไหมคือวิกเนาะคือวิกอัพเขาเนาะเริ่มอืม
ครับปู่
อ่าให้ลูกหลานมือโคกมือรำมือโคกมือมันอายุวันนะถูกข่าวไปหึงๆแล้วก็รวยๆเจริญเจริญนะลูกนะ
ลูกค่ะ
เอออันนี้อื่นนางนาคน้อยขอกราบคารวะองค์ปู่ท่านอืมขอคารวะอีพอคือเกานางเฝ้าเรื่องเงินว่าค่ะอืมอ้าวจ้ะให้โชคทุกดอกเอองวดถึงมาอยู่จากที่หกบาทนั่นน่ะเออใจดีๆไว้จะเฝ้าใจขาดอืมงวดว่าคือที่หกเนี่ยที่หกนะไม่ได้ดิพ่อเบาดีเนาะว่าฉันเบางั้นก็เป็นโตเป็นตอนเหมือนว่าเรื่อง
ไอ้เยี่ยม สี่หก
ครับปู่
อ้าวบ้านนี่กูเต็มที่เขาเก่าเก็บคือมันนี่ที่หกมันชื่อว่ายังไงอีกบาทเนี่ยเต็มบากระดาษไปเริ่ม
ครับ
เอาหน้าของแล้วลูกเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาหน้าของอยู่นะลูกนะ
<laughs>
โอ้คุณได้โกนยืมเด้อบาทได้ว่าบาทว่าเขียวแข็งแข็งแมนเมื่อใบร่างไป เอออันนี้บักเขียเอกอืมเออผ่านมาทั้งเขียเอกนายขนมก่อนจะลงสนามขอข่าวคารวะอีกพ่อวิ่งไม่ไหวแล้วพ่อเก้าถึงวิ่งไม่ไหวแล้ววันนี้จะเอาตัวไหนพ่อวันนี้มันเหือดแห้งเหลือเกินเออนายขนมก่อนจะลงสนามให้ไปวัดความดันตึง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 ไปวัดความดันเด้อเด้อเออมันจะวูบเด้อลูกมันจะวูบเออวัดความดันจะเท่าไรคือคือเกิดอืมเอาความดันคือเกิดคือเกิดคือเกิดอืมมาตายหรอกนายขนมก่อนจะลงสนามขอให้นายขนมปลอดภัยนะลูกนะเออให้มือโขกมือหลังมือโขกมือมาพอปลอดภัยอีกหนึ่งนะพอมันจะตายเราเรื่องว่ากันความดันเที่ยวขึ้นเที่ยวร่องด้วยเนี่ยมึงก็ขึ้นชิปเกตมึงก็ขึ้นชิปเก่า
ยืนสิ
อืม
สิบเก้า
อืมมันเป็นเอาอีกแล้วบาทเนี่ยเยี่ยม
ครับ
รับการนี่เราเป็นจังหนึ่งแล้วเยี่ยม
ครับปู่
รับการนี่จะเป็นจังไหนเต็มหน้ากระดาษเยี่ยมคักคักบาทอืมอันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องมาเคลียร์อือถอดแหวนคือโอ้บักเคลียร์อือก็มาขายาบักคือหมูนะเยี่ยมเนาะ
ครับปู่
อืมแต่ว่าขั้นไก่งวดอยู่ถอดแหวนจังกูจะเรียกเปิดว่าบักเคลียร์อือบ่ปกติเหตุการณ์บ่ปกติ
ครับปู่
อยากให้มันปกติบ่ยืม
อยากให้ปกติครับ
ต้องหาโมงเรื่องปกติ
แม่นแม่นอีหลี
เออขั้นหาโมงเรื่องปกติโลดยืม
หาโมงแลง แม่นจ้ะปู่ช่วงห้าโมงแลง
เนาะ เออปกติเออ
จ้า
ความดันกับว่าขึ้นก็ลงปานใดเออก็ยังคงประพันธ์อยู่คือเกิดคือเก่าเนี่ยอืมคือกันนาฬิกามายืม
สิบเจ็ดที่เก่ามาจ้ะ
ครับปู่
หาโมงเรื่องกับมาฐานว่าละยืม
มาตรฐานครับ
บอกกับหมอเมืองเมืองอันนี้ก็คือผ่านมาทางช่องบักเขือเออเนาะ
ครับปู่
อืมอ้าวร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเครื่องเรื่องน้ำคือรวมบุญมาขอให้ลูกให้ร้ายมือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพระหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญทุกทุกคนนะลูกนะอืมอ่าอันนี้ของใครอันนี้เออผ่านมาทางช่องบักเขือเออคือเก่านั่นแหละนางสาวชนิตาสิริชนหรือว่าตุ๊กตาขอแก้บนนะอีพ่อนะว่ากันอันนี้อีพ่อมาจู้จู้จี้จี้นั่นนะเอออันอันเป็นโบกเป็นเบรกพ่อนั่นนะแล้วแต่อีพ่อจะขันว่าขันตามแต่คุณพ่อว่าขันว่าเนาะเออมือตึกมือจับผอมอ่ะขอให้นางตุ๊กตามือโชคมือราบมือโชคมือหมานะลูกนะอายุวันนะสุขาพระเฮงแล้วก็รวยโชคไม้ร่ำรวยงวดชิมาจะลืมเก่าเก๋แล้วลูกเด้อ
หมดสิมาเนี่ยติปู่
เอาเจริญเจริญ เอองวดชิมาอะไรยืมมันไม่งวดทีหลังหรอก เอ
<laughs>
อว่าหามันก็ผ่านไปแล้วเริ่ม
ครับปู่
เออวันเกิดของมึงจะงวดถึงมาน่ะเริ่มงวดเก่าก็คืออดีตอดีตที่เก็บปวดเริ่ม
ครับปู่
เก็บปวดรวดร้าวแล้วงั้นบ่เริ่มนั่งตามหนีมาให้เฮาอีกเริ่ม
ครับปู่
นี่มันมาเก็บปวดร้ายอย่างเริ่ม
ครับ
ทางงวดไม่กูก็บ่ว่าเด้อกูว่าคือรากมันจะงวดก่อนเบ้าอีกก็คือคือมันจะเอามาเออเป็นแผงเลยรถกันเรียกกูบัดนี้โปรยข้างบัดนี้ว่ามาขักมาเหนื่อยเนาะเริ่ม
ครับปู่
เอออันนี้นางเอกชัยพวงหูงานกับอีนางวิไลวันก่อนก่อนเนาะขอกราบคารวะองค์ปู่ท่านอีพ่อวันนี้จะให้ติ๊กไหมอืมขอแบ่งน้ำยืมอยากได้เยี่ยม
ครับ
แบ่งให้บักเคยอื่นน้ำมาเลย
ครับปู่
แต่ว่ายืมทำงานหนักยืม
นะครับ
พ่อคือให้ยืมเพื่อสืบปะเอาเพื่อสืบไปเลยไปยืมอืม
ครับปู่
จะไปส่งนางทิพวรรณใช่ไหม
ครับปู่
ประมาณหาโมงแรกคือหกโมงแรกนี่แหละ
ครับปู่
รถได้หลายยืมไปแรงเร็วเร็ว
ครับ
แรงจักหกเจ็ดเป็นยังยืมหกเจ็ดเป็นยังยืม
หกเจ็ดบ่ปู่
แรงจักหกเจ็ดไปยืมปะ
ครับปู่
เอาแข็งแข็งไปยืมปะ
สาธุสาธุปู่
เอออันนี้กูก็เคยว่ากับว่าเนาะว่าใช่คือพอมันแรงอีกเรื่องนะเรื่อง
แม่นอีหลีบ่ปู่
แรงหกเจ็ดเรื่องเด้อ
ครับ
แล้วไปเกินนั่นขั้นเกินนั่นเป็นหกแปดเรื่อง
ครับ
โอ้ยพอจะมันผุดมันเกินเนาะว่าค่ะเอาระยะหาโมงหกโมงก็ยังว่ารถมันติด
ครับปู่
อืมมันก็ต้องแล่นหกเจ็ดหกแปดนั่นแหละอืมมันค่อยจะถูกต้องกูหูจักแล้วกูฉลาดกูไว้หัวเก้าหกเก้าเจ็ดอืมเนาะ
เอา
เปิดก็แค่ละอืมมันเผือว่าก็ตามมันก็ไม่หนีไม่หนีนะกูดูนี่
โอ้ก็มี
อืมก็ตามมันมันแปลกหูจักบ่อืม
ของแตงโมจ้ะปู่
แต่มันมึงมองแปลกกูเลยผู้ฟังท่านกับท่านผู้ฟังว่าท่านกับว่าได้เรื่องเออนางแตงโมขอกราบคารวะองค์ปู่ท่านขอโชคขอราบขอโชคขอหมันขอค่าน้ำมันด้วยถึงจะนั่งอยู่เฉยๆก็ได้เติมน้ำมัน
เก้าหก
อืม
แม่ฟังบอกอีกนักแตงโมเอาอย่างนี้แกจะเติมน้ำมันออกช่วยยืมเนาะ
ไปขึ้นรถได้เติมน้ำมันเหมือนปู
เก้าคลิป
เก้าสิบ
บาทนี้เอาอีกแล้วเก้าคลิปบาทอืมอีนั่นแตงโมให้ออกเก้าคลิปมาไหนแล้วลูกเด้อเอาไปตัวอืมเอาไปตัวให้มันได้เร็วๆนี่แหละก่อนที่ไปต้องเติมก่อนที่เก้าคลิป
ก่อนสิไป
คำว่าเติมเมื่อท่านเริ่ม
ครับปู่
จัดด่วนนะลูกนะ
ครับ
อ้าวให้นางแตงโมมือโคกมือรามือโคกมือไม้อายุวันนะถูกขับไปหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญอืมทั้งมากค่ะคือได้คือผู้ทุกคน เออได้ร่วมเพื่อร่วมขังร่วมกินร่วมทานนะลูกเนาะ เออร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงนามคือร่วมบุญมาขอให้ลูกร้านคือผู้ทุกคน จงประสบความสำเร็จในชีวิตอืมทำมาค่ะคือ หาเงินให้ได้ บ่ได้ก็ต้องหาลูกอืมบ่มือก็ต้องจำเด้อ ขั้นจำบ่ได้หรือหาอยู่ลูก ยืมเผื่อว่าที่สิบหกเขาจะได้เช่นเขา มันเฮ็ดจังไดได้ลูกมันเป็นจังซี่ลูกเป็นนี่นะ มันก็เป็นต่อไปเรื่อยลูก คือพอแต่มันแนะนำคือดี
ถ้าอยาก ถ้าอยากไปปลดหนี้เด้อจ้าปู่
ขั้นอยากปลดมือว่ะ
จ้า
ไม่อยู่ท่องบ่เคยอื่นไปจับ
รอปู่สิให้มื้อแลง
ก็ยืมก็ลุกขึ้นเดินเนาะ แกบ่คือถอดแว่นจำก็งอ แต่ทำทาลุกขึ้นก็งอก็เนาะ
จ้าปู่
ถึงมาจับเสียงมันฟังเออมันง่ายเกินไปอ่ะเนาะอืม ตอนเย็นเอาอย่างนี้เออเยี่ยมคือไปชงดูมันมาเยี่ยมเล่ากันไปกันเรื่องเนี่ย
ครับ ไป ไปครับปู่
แต่ว่ากลับมาคำมันมาเยี่ยม
ครับ
ได้ให้เกินของทุ่มครึ่งนะ
ครับปู่
อืมได้เกินของทุ่มครึ่งนะเยี่ยมนะ
ครับ
เออพ่อใจให้เต็มคือเรื่องให้ร่างนี้
ล้าง
ร่างหยังพอร่างหยังโบท่านบอกว่า ร่างนี่เขาเขียนมาเท่าไหร่หูจักบ่พ่อให้เต็มร่างเลยเยี่ยม
ครับ
ร่างนี้อืมระยะนี้อืมห้างนกบอกพ่อว่าค่ะ เออเอาพ่อให้คือคือยืมก็ได้ปะอืมกลับมาเนาะยืมพ่อเลยกินก้อยเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
ก้อยเยอะเนาะยืมเนาะ
ครับ
ยืมเอารถคันไหนไป
ไอ้ขั้นของยิมละปู่
ให้ละเด็กมันเท่าไหร่
เลขกันเลข
สี่หนึ่งศูนย์หกปู่
บอก อืมเอาคันนี้แหละไป
สี่หนึ่งศูนย์หก
ก็ได้คันนี้แหละยืม
สาธุสาธุครับปู่ครับ
เนาะลูกเนาะ เออไปกับขั้นนี้กลับมากับขั้นนี้แล้วลูกเนาะอืมอ่าจัดไปขั้นนี้ได้ขั้นนี้แล้วลูกเด้ออืม
ครับปู่
แต่ว่าไปได้มันได้ภายในบ่คือ ห้ามถามนะถ้าถามหลายก็หนึ่งนะขนาดพ่อถามนะยังเต็มช่องหนักกระดาษ ขนาดเบ้าเอาเบ้าเอาไม่เริ่มจะก็ถาม
ครับปู่
เออ ขั้นถามหลายก็หนึ่งแล้วลูกเด้อ อืมมือเปิดกระสอบกับมือเงินน่ะ แหวนแต่มือก็อาจจะว่าเหลือนะลูกเนาะมันหลาย เนาะอยากเน้นๆว่าเริ่ม
เดี๋ยวตะปูที่ประท่านโชคให้ครับ
เริ่มคือเอาตอนไหนเอาบอกพ่อ จะเน้นหา
สองสองตุ่มเครื่องครับปู่
บอกเออใครรู้เดี๋ยวถึงน้ำบักผักไหมเด้อ เอาอย่างนี้สองทุ่มครึ่งใช่ไหม
ครับปู
ยิ้มจะกลับมาเนาะ
ครับ
เออรอบสองทุ่มครึ่ง คลิปเก่านะเรื่อง
สาธุสาธุ
ไปเอาแข็งๆเลยจัดไปคลิปเก่าไปยืมเด้อ
สาธุสาธุปู
อืมเอาเอาแค่นี้เนาะ
ครับ
อ่าขอให้ลูกร้านมือโขกมือราบมือโขกมือไม้ทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อที่ได้ร่วมบุญขอให้เงินได้น้องขอให้ช่องแล้วมากิจการงานขอให้เจริญก้าวหน้าเฮงๆแล้วก็รวยทุกๆคนเจริญเจริญนะลูกนะอืม
สาธุ สาธุ